สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมาชวนทุกท่านแกะห่อพัสดุกับเรานะคะ เราได้รับพัสดุมาหนึ่งชิ้น นี่คืออ่ะเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยนะคะ อือหือ ได้กลิ่นโชยมาเลยค่ะ นี่ อ้าวใครรู้จักบ้างคะ บางคนก็บอกว่าว้ายไม่เอาอันเนี้ยเหม็น แต่เราหอมนะ เราชอบกิน นี่มันคือปลาหวาน หรือขนมปลาลูกปลานะคะ ก็คือปลาหวานที่เขาเอามาเสียบไม้ไม้นึกออกไหมคะ ก็คือ ถุงละสิบบาทที่เขาเอาไม้มาเสียบเสียบเสียบอะแต่ว่านี่เราคือซื้อมาหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ แต่ถ้าเกิดเก็บเงินปลายทางเป็นร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เราให้เก็บเงินปลายทางนะคะ คืออันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท แล้วเขาแถมแถมหรือเปล่าไม่รู้ตรงเนี้ย มันน่าจะเป็นคนละชิ้นส่วนกันนะอันเนี้ย น่าจะแถมมันนิดนึง นี่คือหนึ่งกิโลนะคะ <laughs> ทุกท่านกินให้มันสะใจไปเลย นี่โอ้ ชอบกินค่ะ ชอบกิน ใครที่ชอบกินอย่างเราเนี่ยยกมือขึ้นเลย นี่สะใจไปเลยค่ะหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวเรามาแกะดูสิ นี่ยังไม่ได้แกะถุงเลยนะคะ ทุกคนคะ กลิ่นมันก็มาแล้ว ใครที่ไม่ชอบนี่จะต้องแบบว่าเหม็นแน่เลย คุณสาที่บ้านก็ไม่ชอบค่ะ เขาเหม็น <laughs> เราก็ต้องมาแอบแกะอยู่คนเดียวเนี่ยค่ะ คือเขาเหม็นเขาไม่กิน เราชอบกิน เราชอบกินนะ อันนี้ อันนี้ของโปรดเรานะคะ ของโปรดของเรา ใครโปรดอย่างนี้บ้าง คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันนี่ เดี๋ยวเราเอาใส่จานให้ดู นี่เราใส่จานให้ดูเลย นี่นี่ แกะให้ดูด้วยนี่ค่ะ นี่ ขนมรูปปลาหรือปลาหวานนั่นเอง หูหอมมากเลยค่ะ หอมมากหอมมากนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ นี่หนึ่งโลอ่ะ เดี๋ยวให้ดูหนึ่งโลข้างใน กินเพลินเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เยอะมากนะคะ คุณผู้ชม เยอะค่ะเยอะนี่ หนึ่งโลเลย ซื้อมาทิ้งซื้อหนึ่งโลไปเลย ไม่ซื้อแล้วถุงละสิบบาท เขาจะขายถุงละสิบบาทนะคะ สามถุงยี่สิบที่ที่ที่เสียบไม้นะคะ นี่เราซื้ออย่างนี้เลย กินให้มันเบื่อไปเลย กินแล้วก็ไม่ต้องกินอีกนานเลยอะค่ะ นี่คือปลาหวานสั่งมานะคะ ก็คือสั่งทาง เฟซบุ๊ค อะค่ะ ดูดูเพจทาง เฟซบุ๊ค เขาเขาเขาลงขายอยู่นะคะ เราก็เลยหืมนี่จัดเต็มเลยค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท โอนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าปลายทางนี่เขาคิดหนึ่งร้อยเก้าสิบเขาบวกเพิ่มอีกยี่สิบบาทนะคะ หอมมากเลยค่ะคุณผู้ชมถ้าใครชอบจะบอกว่ามันหอมรันจวนใจมาก กินนี่ดูทีวีแล้วก็กินไปด้วยมันเพลินสุดๆเลยนะคะ แต่แนะนำนะคะ ถ้ากินในห้องแอร์ถ้าคนไม่ข้างๆไม่ชอบนี่กลิ่นตลบอบอวนเลยนะคะ คุณสาที่บ้านเขาก็ไม่ชอบเราต้องกินข้างนอก <laughs> กินในห้องแอร์เดี๋ยวเขาเขาบอกเขาบ่นเหม็น เราก็อย่ากินข้างนอกดีกว่าฮะสะใจดีจริงๆเลยนี่ชอบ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 หนึ่งโลเลยค่ะหนึ่งโล นี่ค่ะเยอะแยะเลย เยอะแยะเยอะแยะนี่ <laughs> อร่อยไปเลยนะคะ โอเคนะคะ นี่คือปลาหวานนะคะ ปลาหวาน อ่าขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาติดตามให้กำลังใจเรานะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเรากลับไปเยี่ยมบ้านทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ